น้องเอ้ยเฮ็ดอีกแล้วมาเช้านี่ก็ยังเฮ็ดอีกแล้ว <laughs> เนาะเนาะตอนบ่ายมาก็ยังเฮ็ดอีกเนาะสบายดีสาวน้ำฝนเนาะสบายดีเด้อเนาะเอ้าสิเฮ็ดหยังนี่น่ะ
สิตัดไม้แล้วก็สิกองไม้แล้วก็สิจูดแล้วก็
สิจูด
โดยปลูกผัก
อ๋อมีโครงการสิปลูกผัก
โดย
อืมโดยโดยเอ้ามื้อเช้านี่ก็ยังรกอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นหัวอยู่ <laughs> มานี่เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนั้นเจ้าก็ถางมื้อเช้านี้บ่
โดย
หม้องเดินนั่นได
โดย
อ๋อเอาหยังเสียเอาหยังขุดน่ะเสียมนี่
เอาเสียม
โอ้ <laughs> แน่นอนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเสียมขุดเฮ็ดเจ้าเฮ็ดผู้เดียวเจ้าบ่
อันนี้เฮ็ด เฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าทางนี้มีครัวเฮ็ดช่วย
อ๋อตัวนั้นเฮ็ดผู้เดียวตัวนี้เฮ็ดผู้เฮ็ดซอยเนาะ
โดย
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวชาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ว่าชาลีก็มาทางบ่าวแสนคือเก่าพี่น้องมาอัปเดตอ่ามาหาทางสาวอ่าสาวน้ำฝนพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งสถานที่ทางเรือนชานทางสาวเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ามาหากันตอนแลงๆค่ำๆพี่น้องเนาะอ่าเด้อพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ก็เป็นเอิดเติดพี่น้องเนาะมานี่ก็ตอนเช้านี่ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่ว่าตอนบ่ายมาอีกประมาณอ่าห้าโมงพี่น้องเอ้ยเนาะมาก็โอ้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องบัดนี้แต่มื้อเช้านี่ยังทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยตอนทางปล่องอันทางเทิงน่ะพี่น้องเปเป็นปล่องลมบ่คือยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยว่าค้างหรือยังก็ยังบ่รู้เนาะว่าเป็นอิหยังพี่น้องเอ้ยอ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเอิดเติดเบิดบัดนี้ผู้ใดเด้มาเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่าเนาะอ่าอ่ะไปถามไถ่ทางสาวน้ำฝนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมมาเป็นเอิดเติดอ๋อพี่น้องเอ้ยเอ้าสั่งบาทนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีกแล้วมาเช้านี่ก็ยังเฮ็ดอีกแล้ว <laughs> เนาะเนาะตอนบ่ายมาก็ยังเฮ็ดอีกเนาะสบายดีสาวน้ำฝนเนาะสบายดีเด้อเนาะเอ้าสิเฮ็ดหยังนี่น่ะ
สิตัดไม้แล้วก็สิกองไม้แล้วก็สิจูดแล้วก็
สิจูด
โดยปลูกผัก
อ๋อมีโครงการสิปลูกผัก
โดย
อืมโดยโดยเอ้ามื้อเช้านี่ก็ยังรกอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นหัวอยู่ <laughs> มานี่เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนั้นเจ้าก็ถางมื้อเช้านี้บ่
โดย
หม้องเดินนั่นได
โดย
อ๋อเอาหยังเสียเอาหยังขุดน่ะเสียมนี่
เอาเสียม
โอ้ แน่นอนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเสียมขุดเฮ็ดเจ้าเฮ็ดผู้เดียวเจ้าบ่
อันนี้เฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าทางนี้มีครัวเฮ็ดช่วยนำ
อ๋อตัวนั้นเฮ็ดผู้เดียวตัวนี้เฮ็ดผู้เฮ็ดซอยเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยสิกองแล้วก็จูดใช่บ่นี่นะพุ่นบ่
จุนี่เลย
จูดนี่เลยอืมพี่น้องเอ้ยเอาๆเนาะสิปลูกผักหยังแหน่นี่
บ่มีผักหลาย
แต่เก่าแต่เก่าปลูกผักหยังแหน่แต่เก่า
ปลูกผักกาด แล้วก็ผักบุ้ง ผักหอมเปรย์ ผักบัว แล้วก็ผักบุ้ง
อ๋อ ปลูกขายสิบ่
บ่ ปลูกกินนี่แหละ
ปลูกกิน
โดย
อืมพอได้อยู่ได้กินสิเนาะ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาได้มันเนาะทางนั้นเพิ่นก็จะถางปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่พี่น้องเอ้ยทางผัวสาวน้ำฝนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอืมไปเอาพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางนั้นก็จูดทางนั้นเนาะ
โดย
อืมอันนั้นบักเฮ็ดหยังน่ะบักเฮ็ดลักหัวบ่
โดย แม่นแล้ว แล้วก็บักให้มันต่ำนำ ย้านมันสูง แล้วเวลาเราปลูกผักแล้วมันสิห่ม
มันสิ
มันเป็นห่มแล้วมันสิบ่ขึ้น
มันสิงำสิเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมมันสิงำเนาะอันนี้ก็สิถางเบิดเลยบ่นี่หม้องนี่
แม่น ทางขุดเลย
อ๋อเอาเสียมซื่อนี่ถางน่ะ
โดย
ป๊าดคือเหงาบักใหญ่ <laughs> โอ้บ่มีหมากจกหยังขุดบ่เนาะหมากจกมันหยังขุดก็สิง่ายกว่าเดะ
แต่ใช้จกบ่ค่อยถนัดปานใด
อืมพี่น้องหมากจกบ่ถนัดเพิ่นว่า
โดย
ใช้เสียมถนัดกว่า
โดย
อ๋อแบบขุดขุดแล้วก็งัดงัดคือหน่อไม้นี่เนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเว้าหยอกเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะงัดคือหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอ้าดึงบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอ้าเออลักหัวบ่
โดย
อ๋อก็บ่ได้เลิกเนาะตะกี้ว่าเลิกพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้ต้นเพิ่นเอิ้นต้นหยังสาวบ่สาว
ส้มพอดี
สมพอดี
โดย
อืมโดยโดยโดยเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สมพอดีติอืมอันนี้กกหยังซั้นนี่นะ
ผักหวาน
หวานบ่นี่น่ะ
โดย
อ๋อหวานเนาะกินกินจั่งใดนี่น่ะ
ก็ถ้ามันต้นใหญ่มันก็จะมีหมาก มีหมากก็เขาเอาไปแกงใส่กระดูกหมูหรือว่ากิน มันก็หวาน
อ๋อผักหวาน
โดย
แกงใส่กระดูก
โดย
ต้องมีหมากบ่จึงกินได้
กินใบมันก็ได้
กินใบก็ได้
ตำแกงหน่อไม้ก็ได้
เอ้ากินจั่งใดบัดนี้ใส่แกงกินดิบๆเด้อนี่
โดย
อ้าวแล้วบัด <laughs> กินดิบก็ได้
ถ้ากินกับแกงหน่อไม้ก็กินดิบ ถ้าแกงใส่กระดูกใส่หยังก็ ก็รูดใบมันก็มาใส่
อื
มีหมากมันนำใส่ก็แซ่บ
มใส่แกงใส่ต้มสิก็ได้บ่ต้มบ่ได้
ได้ ได้
ได้คือกัน
โดย
อืม ตะกี้ว่านั่นเด้ตะกี้ว่ากกไม้กกตอกไว้ซั่นแน่ว่าสิถามอยู่อันนี้ก็สิทับทิ่มบ่ว่ากี้นี้ <laughs> แต่ปลูกไว้เนาะอืมโดยโดยโดย
บ่ โดย
นี่กกสมพอดีเนาะ
โดย
อืมสิปลูกนี่กว้างเด้อบ่นี่ปลูกบ่นี่อ้อมบ่นี่บ่
สิออมหัวเก่าทางนี้ แต่พอดีทางพ่อจ้อยเพิ่นเฮ็ดลักหัวแล้วก็บ่มีหัวเข้าทางนี้ก็สิปลูกบ่หลายก็สิปลูกพริกแหน่ปลูกหยังแหน่ไปนี่
อ๋อ อ๋อปลูกพริกแหน่สิเนาะ
โดย
อืมก็ปลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อเนาะจอคักแท้อั่นเอาเสียมจกขุดสิไวกว่าสาวจ้อยอาสาวน้ำฝนเด้อ
โดย
อ่าพอดีว่าเสียมนี่มันน้อยเราขุดช้าแหน่คือว่าแล้วถนัดบ่คือกันเนาะ
โดย
ทางสาวน้ำฝนเพิ่นว่าขุดบ่ถนัดพี่น้องมักจกเอาเสียมแค่นี้เซาะเซาะเซาะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยมามื้อเช้านี่ก็ยังรกอยู่เด้หม้องนี้แต่ว่าสะดีก็ย่างหุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มานี่เปลี่ยนเบิดพี่น้องเอ้ยอันนั้นกกยังสาสาวนั่นน่ะอันนั้นนะ
เผือก
เผือก
โดย
เผือกเผือกอิหยัง
เผือกหวาน
เผือกกินบ่
โดย
กินได้ใช่บ่
กินได้
กินไปได้นะ
เอาเอาลำมันไปแกง
อันนี้ได้
โดย
เอาเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้นึกว่าเกลือหมูเกลือหยังบ่ได้บาดนี้เอ้ากิน
มันบ่แม่นบอนเนาะมันเป็นเผือก
บ่แม่นบอนอันนี้เผือก
โดย
อื
อันนี้เผือกถ้าเอาไปแกงก็ต้องเอาไปลวกคือบอนนั่นแหละแต่ว่ามันมันบ่คันมันหวาน
ม เผือก อ๋อเวลาเราเฮ็ดสิเฮ็ดกินเฮ็ดจั่งใดซั้น
ก็ลวกแล้วก็เอาข้างในมันไอ้ที่ขาวๆแล้วก็เด็ดให้มันสั้นๆแล้วก็มาต้ม
เด็ดให้สั้นๆแล้วก็ต้มกินกินแต่ใบอันยอดนี่บ่
โดย ถ้าใบมันอ่อนก็กินได้แต่อันนี้ใบมันจะแก่แล้ว
อ๋อ
แต่ก็เอาแต่ลำมัน
วิธีกินนี่กินแต่ลำเอาไปต้มบ่
เอาไปต้มให้มันอ่อนแล้วก็เอากระดูกเอาหยังมาใส่แล้วก็ตำข้าวเบื่อใส่อ่าแกง
อ๋อแบบแบบคือแกงคือแกงหน่อไม้ซี้บ่
ก็คือแกงง่ายๆก็คือแกงขี้เหล็กนี่
คือแกงขี้เหล็ก
โดย
อืมแต่หัวมันกินบ่ได้บ่
หัวมันกินได้
กินได้คือกัน
โดย
อืมแต่ว่าต้มคือกันบ่เป็นเดียวกัน
เอาไปเผาหรือว่าเอาไปอิหยังก็ได้หมกก็ได้อิหยังก็ได้
เผาไปหมก
โดยมันก็จะแบบคือคล้ายๆแบบมันนี่แหละ
อืมหากะรู้เด้พี่น้องเอ้ยแต่กี้ว่าบอนแต่กี้ว่าอันนั้นเด้กี้ว่าเผือกที่ต้มให้หมูหั้นนะ <laughs> เฮ็ดคือเอ้าว่า
อือ อันนั้นเป็นบอนที่ว่าเราต้มให้หมู
อันนี้เป็นเผือกเนาะ
โดย
อื
ถ้าบอนก็ถ้าเราไปเฮ็ดกินหั้นมันถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันก็สิคัน
ม อ้าวคือไหม้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
แต่นี่มันมันบ่คันอันนี้
อ้าวๆ อืมอันนี้กะหม้องนี้ก็สิปลูกหยังซะสาว
ก็ถ้าได้ยินทางผู้ใหญ่เพิ่นมาแจ้งว่ามีเสาก็เลยแบบถ้ามีในอนาคตข้างหน้าเนาะก็สิไว้ตั้งเรือน
อ๋ออนาคตข้างหน้าถ้าว่ามีก็สิได้ตั้งเรือนหม้องนี้เนาะ
โดย
อืมมันก็พอดีเด้เนาะพี่น้องเอ้ยมันก็นี่ก็ถือว่าได้เรือนหลังหนึ่งพอดีเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็แม่นคือกันบ่
โดยแม่น
อันเดียอันเดียวกันบ่นั่นก็
อันนี้ก็แม่น
อื
ก็ทางนั้นก็แม่น
ม
เพราะว่าอันนี้มันออกแล้ว เอาไปปลูก ไปทยอยปลูกก็มันก็ออกคือกัน
มันก็ติดสิบ่
มันมันมันสิออก
โอ
ถ้าเอาไป้ติดไว้มันก็
มันเป็นหัวไปได้นี่
มันก็ติดเลย
อืม เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าก็ฮู้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ใดที่คอมเมนต์ว่ามาบอกก็บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอสิได้ก็บ่ฮู้อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามันกินจั่งใดเนาะก็เลยมาถามไถ่ทางสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยโดยเอ้าหยังไงเนาะ จูดเรียบร้อยแล้วนะ อืมเอาเนาะ คิดว่าสิปลูกผักปลูกหญ้านะพอดีว่าถางไว้เนาะเพื่ออนาคตข้างหน้าเผื่อมี
อืม แล้วก็สิปลูกผักอยู่ทางนั้น เพราะว่ามันเนินแหน่อีหยัง อันนี้เวลาฝนตกมาน้ำก็มันจะขัง
อ๋อมันก็สิบวมน้ำสิเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ดินมันก็เป็นตางามอยู่เดะ
โดยแต่ว่าปลูกงาม
เวลาปลูก เวลาปลูกผักปลูกหญ้าน่ะก็สิงามๆอยู่
ปลูกแตง
เพราะหน้าดินมันก็สีดำๆเนาะ
โดย
ดำๆแบบ คือสิงามอยู่พี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งหญ้าก็รู้พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เขียวๆแบบนึง อืม ถือว่าได้พี่น้องเอ้ยมันอ่างมันแบบมันเป็นคุ้มเนาะ เวลาปลูกผักปลูกหญ้ามันก็สิบวมน้ำ เอ้าคือสับมันน่ะสาว
สับให้ สับออก เพราะว่าเดี๋ยวให้มันขึ้นใหม่
ให้มันขึ้นใหม่
โดย
อ๋อขึ้นใหม่ได้ให้มันงามบ่
โดย
อ๋อที่เกี่ยว
อันนี้
บ่แม่นว่าจงยาวเด้อบ่
บ่ ต้องเอาออก
ให้มันแตกใหม่ซิบ่
โดย เดี๋ยวถ้ามันขึ้นใหม่อีกบัดนี้ก็แฮ่งงามกว่าเก่า
อื
จะเขียว
ม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็จูดบัดนี้เนาะ
อือ
ควันกุ้มพี่น้องเอ้ยโอ้ มายามเช้าก็งัดทั้งงัดมายามบ่ายก็งัดทั้งงัดอีก <laughs> จั่งพอเลยพี่น้องเอ้ยคนดุคนมันอยู่ไสก็ แปลนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าคนขี้คร้านคือบ่ซะดีก็บ่แปลนนะพี่น้องรกคือเก่า <laughs> อ่าเว้าหยอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าหยอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอันนี้หยังซะนี่ สมมุติข้อยเหยียบกินนี่อันนี้นะกกน้อยๆอันนี้นะนี่
ต้น ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
โดย
กินกับหยังบาดนี้
เอาไปแกงใส่หอย แล้วก็กินกับพันข้าวปุ้นก็ได้
อ๋อบ่ได้ต้มล่ะวะ
บ่ กินแบบดิบ
กินดิบๆเลย
โดย
เอาแล้วบาดนี้พี่น้อง <laughs>
กินกับลาบกับหยังก็กินได้แล้วแต่ผู้มัก
กินกับลาบกับก้อยกับหยังก็ได้
โดย แล้วแต่ผู้มัก
เอาเล็ดเล็ดใบมากินบ่หรือว่าสิกินรากคือกัน
โดย เด็ดใบอันนี้ ก็หอม
อืม โดยโดยโดยอันนั้นอันนั้นก็แม่นเฮือนบ่นั่นก็
แม่น
อ๋ออันนั้นต้นมะเขือเนาะมะเขือคืนบ่
บ่มะเขือนี่ มะเขือขาวมะเขือเป่อง
อ๋อหมากใหญ่บ่
โดย ใหญ่
ส่ำใดส่ำบ่กำปั้นน่ะ
ส่ำ
ส่ำบ่
โดย แต่ว่ามีงัวควายมันกินหลาย
อ๋อ
ตอนน่ะมันเลยบ่ขึ้น
เออก็เหลือแต่ปงหากระแตกใหม่เนาะ
โดย
แตกยอดใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืมโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวเพิ่นกำลังจูดอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังเคลียร์สถานที่เนาะ
โดย
อืมเข้ามามื้อยันแปลนอีกอยู่พี่น้องเอ้ยทางพุ่น <laughs> นี่ก็หากะประมาณห้าโมงเนาะห้าโมงพี่น้องเอ้ยอืมบ่มีร่มแล้วบัดนี้
โดย
เมื่อเช้านี้ยังเป็นร่มเป็นอันเป็นลักหัวอยู่ทางนั้นก็เป็นกงไม้เนาะบักบักกินี่บ่
โดย
อืมเก่งว่าพอได้ย่างมาโซนร่มนี่แน่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นบัดนี้ก็สิได้เบิ่งเห็นนานพักแล้วบัดนี้
โดย
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้ผักหยังอันนี้ซั่นผักผักอันนี้นะผักหอมเปรย์บ่
หอมเปย์
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นผักแป้น
ผักผักแบน
ผักแป้น
ผักแป้น
โดย
อ๋อผักแป้น
ไปกินกับซุปหน่อไม้
สิซุปหน่อไม้
โดย
อ่าแม่นบ่แม่นคือกันบ่ตัวนั้นสองทางน่ะ
แม่น แต่ตอนนี้แม่น แต่ว่าอันนี้ไก่ ไก่มันมักกิน
อ๋อไก่มันมากินมันก็เลยเสี้ยนไปซั้นเนาะ
โดย
อ๋อ
มันไก่มันบ่ค่อยได้กินแล้วมันก็สิขึ้นมาแบบนี้แหละ
โดยโดยโดย
เวลาไก่มากินก็เบิด
อ๋อแต่กี้ว่าผักบัวผักบัวเดะ <laughs> คือน้อยๆเอ้าว่าผักบัวยังคือน้อยแท้วะพี่น้องเอ้ยอ๋อเนาะๆๆพี่น้องเอ้ยทิศทางนั้นก็เฮ็ดรั้วเลยเนาะเฮ็ดรั้วแล้วปลูกผัก
โดย โดย โดย
ปลูกบักพริกเนาะ
โดย
อ๋อมีโครงการแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ปลูกหญ้าปลูกหญ้าไป เพราะว่ามันเนินดีทางนี้
อ๋อ แม่นก็มันก็สิบ่บวมน้ำคือทางนั้นเนาะ
โดย
เพราะมันเป็นเป็นเนินอ๋อแต่แต่เก่ามันเป็นโพนบ่อยู่นี่หรือว่า
อีกอย่างก็ แม่น เป็นโพน โพนปลวกแล้วเพิ่นขุด
อ๋อ
อีพ่อเพิ่นอยู่ตอนนั้นเพิ่นขุดแล้วมาปลูกพริก
อ๋อจั่งพอมันจั่งทางนั้นมันจั่งจั่งต่ำเนาะทางนี้เป็นสูงๆไปคือโพนอะนะพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวขุดขุดลงมาเนาะขุดลงมาแล้วก็เฮ็ดเป็นเวิ้ง
โดย โดย
แล้วก็ปลูกเนาะปลูกพริก
โดย
อืมแต่ว่ามันก็เป็นตางามมันเป็นดินทรายทางนี้
อืม
ดินทรายแล้วก็เป็นดินดำๆอืมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มานี่มื้ออื่นนี่แปลนอยู่ซั่นนี่ไปทางพุ่นแล้วยันแปลนเอาเติดด้วยซั่นน่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็สิได้โกนออกบ่น่ะ
ก็ตัด
กกไม้เนี่ย
ตัดให้มันเพียงได้เวลามันขึ้นใหม่ก็มันจะได้แบบ เป็นอุ้มทุ่มนะ มันแบบ
เป็นอุ้มสิบ่เอ้ามันสิบ่งำบ่ซะ
โดย ก็สิลอง ลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ถ้ามันงำก็ตัดถิ้มเอาคือเก่า
ถ้ามันงามก็ตัดถิ้ม
อืม
ก็เห็นหลายคนว่าถ้าเราตัดแบบนี้แล้วมันสิบ่ขึ้นเพิ่นว่า
อ๋อมันบ่มีใบออกสิบ่
โดย
เอ้ามันยามว่ามันกินน้ำทางลุ่มมันสิบ่ขึ้นคือเก่าบ่
ก็บ่รู้เนาะเห็นหลายหลายคนว่าบ่บ่ขึ้นเพิ่นว่าแต่ก็ลอง
หลายคนเว้าเนาะ อืมก็ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งว่า ว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้นเราก็ต้องลองเบิ่ง
อืมโดยโดยบ่ลองก็บ่รู้พี่น้องเนาะ
ถ้ามันขึ้น โดย
คือจั่งคือจั่งเพิ่นเพิ่นผู้เคยเฮ็ดเนาะเราก็ลองเฮ็ดตามเพิ่นเว้า
โดย โดย
อืมโดยโดยโดยพวกนี้ก็ปะไว้สิบ่กกหมากสีดาก็สิหยังก็ปะสิได้บ่
โดย
เอ้ามันสิบ่งามผักมันหยังบ่จ้ะว่ามันใหญ่
ก็แต่งค่อยแต่งเอา
อ๋อแต่งเอา
โดยแบบบ่ให้มันสูงบ่ให้มันใหญ่
อ๋อ
เวลามันสูงขึ้นไปแล้วเราก็ค่อยตัดเอา
มันจะบ่งามผักงามหญ้าสิเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยอ้าวโดยโดยโดยเนาะขุดละหัวก็มาแทนประมาณนี้แหล้วเนาะเชิงนี้เนาะ
โดย
อ้อมไปพุ่นแล้วก็มานี่เนาะ
โดย
อืมเอาๆพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยอ่ามาบัดนี้ก็เป็นยันเป็นผักอยู่ <laughs> โดยโดยอะสำหรับส่ำนี้ก็สิได้จบคลิปเท่าเด้อสาวเนาะอ่าสบายดีเด้อนะอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยสบาย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวสวัสดีก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตะกี้ว่าสิมาหาทางวัดเพิ่นวันนี้เจ้าอันพอดีเพิ่นพระเพิ่นบ่อยู่
โดย
หรือว่าหลวงพ่อเนาะทางบ้านเราเนาะ
โดย
อ้าวเพิ่นว่ามื้อใดสิมามื้ออื่นบ่
ย้านว่าตอนแลงสิค่ำๆเพิ่นสิมาบางทีมื้ออื่นเพราะว่าตักบาตรเป็นศีลดับเด้
อ๋อเพิ่นแต่เก่าเพิ่นก็ตักอยู่บ่อยู่บ้าน
ตัก
ตักบ่
โดยตักปกติถ้าศีลดับเพิ่นสิมาตัก
อ๋อ น่า แสดงว่าสิได้มาแต่เช้าเด้มื้อนี้
โดย
<laughs> ย้านบ่ทันเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อมื้ออื่นเนาะแม่นมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะ
โดย
อ๋อ
มื้อตอนแลงนี่เพิ่นมาอยู่แล้วตอนสิค่ำๆประมาณหกเจ็ดโมงจั่งซี้บางทีเพิ่นไปหั้นไปนี่เพิ่นสิมาค่ำ
โอ้ อ๋อ แล้วเพิ่นไปไสแหน่แต่ละมื้อเพิ่นไปวัดมื้ออื่นสิบ่
บางทีก็เพิ่นไปไปเล่นอยู่วัดอื่น
ไปดิ้น
โดยไปเที่ยวละวัดอื่นแบบนั้นเลย
อ๋อเพิ่นจำวัดอื่นสิบ่เพิ่นเคยจำวัดอื่นอยู่บ่
โดย ก็เคยอยู่แต่ส่วนหลายเวลาศีลดับจั่งซี้เพิ่นสิค่อยมาตักบาตรอยู่บ้านนี้
อืม อืมโดยโดยโดยเอาๆเป็นจั่งใดบ่ได้ถามไถ่ทางสาวเพิ่นเด้อพี่น้องเพราะว่ามามื้อเช้านี้ก็มาแล้วเพราะว่าบ่เห็นทางพระอันที่ว่าญาพ่อพี่น้องเนาะบ่เห็นเพิ่นแล้วก็
โดย มื้อเช้านี้เพิ่นก็เพิ่นย่างออกไปฮอดน่าสิฮอดโรงเรียนซุมอ้ายก็มา
มา อืมโดยโดยแสดงมาบ่ทันเพิ่น
โดย
อ๋อแต่มื้อเช้าเดี๋ยวจั่งบ่าวสาลีกับบ่าวแสนสิมาใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
มาตอนบ่ายที่ว่าเพิ่นสิมาตอนบ่ายน่ะบ่ดีพอดีว่าบ่เห็นเพิ่นอีก
โดยมาแต่เช้าตอนเช้าหกโมงทันอยู่
อ๋อโดยโดยพอดีว่ามื้ออื่นเนาะ
โดย
โดยโดยนะจบกันเนาะน้องเนาะอ่าขอบใจเด้อเนาะ
โดย
ที่ให้คำแนะนำพี่น้องเอ้ยที่ว่ามาเพิ่นก็สิมาอีกพี่น้องเอ้ยตอนเช้าเนาะอ่ามาทางนี้ก็เฮือนเพิ่นก็แล้วพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะอ่าคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยคำว่าคำใดพอสิดีเว้าบ่ถูกบ่ควรบ่แม่นพี่น้องเอ้ยก็กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสวัสดีก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะอ่ากราบคำว่าสบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ